การยกเลิกการใช้งาน Soft Token สำหรับเทศบาลตำบล กรณีเปลี่ยนแปลงสิทธิการใช้งาน เนื่องจากการย้าย ลาออก เกษียณ สามารถทำได้ง่ายๆตามขั้นตอนดังนี้ ดับเบิลคลิกที่ Google Chrome ไปที่เว็บ portal เพื่อเข้าสู่ระบบ New GFMIS ไทย พิมพ์ https://portal.gfmis.go.th เลือก Login by Soft Token ระบุรหัสผู้ใช้งาน ระบุรหัสผ่าน คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ หน้าจอจะแสดงข้อความเพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นไปที่แอป Nexus Smart ID เพื่อกด Accept ยอมรับ และใส่รหัสพิน 6 หลัก เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้ว คลิกที่ปุ่มข้อมูลส่วนตัว เลือกเมนูยกเลิกการใช้งาน Soft Token ระบุเหตุผลการยกเลิกการใช้งาน Soft Token ระบบจะส่งข้อความการยกเลิกการใช้ Soft Token ไปทางอีเมลที่ผู้ใช้งานลงทะเบียนไว้ หลังจากยกเลิกการใช้งาน Soft Token แล้ว ให้ผู้ที่จะใช้สิทธิ์ใหม่ ลงทะเบียนตามคู่มือที่กรมบัญชีกลางกำหนดได้เลยค่ะ แต่ต้องเตรียมความพร้อมด้วยการโหลดแอปเป๋าตัง พร้อมเข้าไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย และโหลดแอป Nexus Smart ID บนสมาร์ทโฟนของท่านก่อน เพื่อความรวดเร็วในการลงทะเบียนต่อไปด้วยค่ะ ทั้งนี้หากมีข้อสงสัย โปรดติดต่อสำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มงานระบบการคลัง โทร 045 344 574-6 ต่อ 311 313 320 และ 321 ได้เลยค่ะ